ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ยังไม่มีอะไรใหม่มาให้ดูเนาะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาตอบคำถามให้เหมือนเดิมนะครับ ส่วน scope นะ ผมขอค้างไว้ก่อนทีแรกก็นัดไว้ นัดกับเพื่อนคนนึงเนาะเขาทักมาเขาอยากเห็นวิธีทำก็นัดเขาวันนี้ แต่ว่ามัน อุปกรณ์มันยังไม่พร้อมนะ เดี๋ยวก็ขอเลื่อนไปก่อนนะครับ ส่วนวิธีทำ scope นะ เดี๋ยวก็จะวัดระยะให้ด้วย วัดระยะ จับกล้อง วัดระยะเจาะรู วัดระยะที่ประกบสายตานะครับ เดี๋ยวจะวัดระยะให้ด้วย เพราะว่าบางทีอ่ะ ถ้าเราซื้อมาเดิมๆ ถ้าเราไม่ตัดอ่ะ แล้วเราเอามาทำเลยอ่ะ เวลาเราไปเล็งอ่ะ มันก็เหมือนกับเรา เล็งไกลกล้องอ่ะ มันก็จะมองยากนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เดี๋ยววัดระยะให้เลย มันจะได้ง่ายนะ เผื่อใครแบบจะไปทำใช้เองนะครับ ก็เดี๋ยวขอติดไว้ก่อนเนาะ คลิปนี้ก็เดี๋ยวมาตอบคำถามให้ก่อนเหมือนเดิมนะครับ ก็คำถามแรกนะครับ คุณไกรสอนนะครับ เขาบอกว่านะครับ เล็ก1,800ยิง16เหมาะสมกันไหมครับ แนะนำด้วย ถ้าถามผมว่าเหมาะสมไหม ผมก็ว่ามันก็ยิงได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อก่อนนี้นะครับ มันก็ไม่มีลูกตอกเนาะ มันไม่มีลูก16ลูก17เมื่อก่อนเนี้ยมันจะมีแต่อะไรอ่ะ ฝาดำฝาแดง Super Fill Super Point ถ้าผมพูดผิดก็ต้องขออภัยนะมันนานแล้ว Super Point Super Dome ซึ่งมันก็จะมีน้ำหนัก 14.5 15.8 ก็ตีถ้า16แหละ เพราะไอ้ตัว Super Fill มัน 15.9 นะครับ แล้วก็เป็นฝาแดง แล้วก็ฝาดำไปเลย ฝาดำก็ 18.13 เนาะถ้าผมจำผิดต้องขออภัยนะ มันนานแล้ว แต่ก็น่าจะใช่แหละ เพราะฉะนั้นนะครับ ถามว่าเราจะยิงลูก 16 เหมาะสมไหม มันก็ได้นะครับ มันอยู่ที่เราเซตนะ ตอนนี้ผมก็ใช้อยู่ลูก 16 นะครับ ก็ มันต้องลอง test นะ สรุปนะครับว่าถามว่าได้ไหม ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเขาก็เล่นกันลูก 16 เนาะ ตอนนั้นยังไม่มีลูกตอกอ่ะ มันก็ไม่มีตัวเลือกเหมือนทุกวันนี้ ทุกวันมีลูกตอกขนาดน้ำหนักนี่แทบจะสั่งได้เลย หลายๆเจ้าบางทีเขาสั่งทำตามสั่งเลย อยากจะได้น้ำหนักเท่าไหร่เขาทำได้ แต่ที่ผมมีแค่ 15.8 16 แล้วก็ 18 นะ เพราะว่า จริงๆอะมันมี 17 ด้วยแหละ แต่ 17 อะผมยังไม่ได้เทสยังไม่ได้อะไรก็เลยยังไม่ได้ทำเนาะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเราทำหลายน้ำหนักอะมันจะมั่ว เดี๋ยวอันนี้ก็ไม่ทัน เดี๋ยวอันนี้ก็ค้าง เดี๋ยวอันนี้ก็มันก็จะมั่วไปใหญ่ก็เพราะฉะนั้นก็เอาหลักๆแค่ 3 ขนาดนี้ก่อน พี่ครับลูกเบอร์ 2 ที่มีขนาดโต 5.5 ยิงได้ไหมครับ มันฟิตไปไหม ถ้าถามผมว่าฟิตไปไหมฟิตเลยละครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยผมได้บล็อกเล่นบล็อกทีแรกเลยนะ มันจะ 5.55 นะครับ ซึ่งมันจะยัดเข้าลำยากมาก บางครั้งต้องใช้ขวด M เคาะเลยนะครับ เพื่อให้มันเข้าไปในลำ แล้วพอเรา พอเราไป test อ่ะมันทำกลุ่มไม่ค่อยดีนะเพราะอะไรมันฟิตเกินอ่ะมันรีดทั้งหัวรีดทั้งหางบางทีรีดจนตูดขาดเลยนะครับเพราะว่ามันใหญ่นะถ้าถามผมว่ายิงได้ไหมมันก็ยิงได้แต่ว่ามันเหมาะไหมผมว่ามันไม่เหมาะนะครับมันก็เหมาะอยู่ที่ ส่วนมากลำเขาทำมามันเหมาะอยู่ที่ 5.51 ถึง 5.52 นะครับก็ ถ้าเกินนั้นอ่ะผมก็ว่าไม่เหมาะแล้วนะเพราะว่า มันใหญ่ไปแต่ถ้ามันใหญ่เรามีบล็อกที่ใหญ่เราอยากได้ใหญ่เราก็ไปซื้อไอ้ เขาเรียกอะไรลำดินมันก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นมานิดนึงมันก็สามารถใช้กับไอ้ลูกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่กว่าทั่วไปได้นะพูดไปพูดมาชักงงตัวเองแล้วสรุปนะครับผมว่ามันไม่เหมาะนะครับถ้าเรามาใช้กับ PCP 5.57 กับลำทั่วไปนะลำมาตรฐานทั่วไป สูบเล่นแบบไหนถึงจะดีนะครับจริงๆอ่ะสูบมันก็ดีนะ เกรดเล็กมันก็ดีมันก็สูบไวเกรดใหญ่มันก็จะเป็น มันก็สูบได้นะครับ แล้วมันก็จะมีรุ่นดึงบนมันต่างกันตอนที่ว่าเราอัด 3,000 แล้วนะครับพวกดึงบนอ่ะมันจะไม่ค่อยหนืดแต่พวกเกรดเล็กเกรดฐานธรรมดาพอเกิน 3,000 ไปแล้วมันเริ่มจะหนืดนะครับมันก็ออกแรงเยอะถามว่าอันไหนดีถ้าถามผมนะเพิ่มตังค์อีกหน่อยซื้อปั๊มดีกว่านะครับปั๊มตอนนี้ในไทยก็รู้สึกว่าจะตัว 4,300 4,500 ก็มีแล้วนะครับเพราะว่า ตอนนี้มันน่าจะมีหลายเจ้าเนาะที่นำเข้ามาถ้าถามผมนะเก็บตังค์เล่นปั๊มไปเลยสนุกกว่ามันกว่าด้วยนะครับแต่ถ้างบน้อยๆก็ตัวเกรดเล็กก็ใช้ได้นะครับถ้าเราอัดประมาณ 3,000 เนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาหรอก แต่ถ้าเราอัดไปสัก 4,500 เนี่ยมันเริ่มจะหนักนะครับมันจะไม่เหมือนกับพวกดึงบนเนาะพวกนั้นมันจะนิ่มเท่ากันตลอดนะครับก็ราคามันก็ต่างกันเยอะอยู่เหมือนกัน ก็ถ้าถามผมก็เล่นปั๊มไปเลยดีกว่าสบายใจด้วยแล้วก็โอ้โหเพลินเลยล่ะผมก็ใช้ปั๊มนะครับผมก็ใช้ปั๊มมานานแล้วล่ะ เพราะว่าผมรับซ่อมวาล์วด้วย เรียงแหวนเล็กด้วยโอ้โหถ้าสูบตายเลย ก็โอเคนะครับ คุณวีระนะครับถัง 0.35 กับหลอด 38 ยาว 50 อันไหนจุลมมากกว่ากัน อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ถังไอ้หลอด 38 เนี่ยยาว 50 มันกี่ซีซีแต่เอาตามความรู้สึกนะเอาตามความรู้สึกที่ผมสัมผัสนะ มันก็ไล่ๆกันนะมันก็ถังอาจจะแตกต่างกว่านะ จริงๆอ่ะมันก็อาจจะเสมอกันนะอันนี้ผมไม่การันตีนะเพราะว่าตอนนั้นผมเล่นหลอด 38 นะแล้วผมยังไม่รู้วิธี บล็อกแกนวาล์วไม่รู้จักวิธีเซตเล็กนะครับก็เล่นแบบดิบๆเลย พอตอนหลังผมมาเล่นถังก็ตอนผมมาเล่นถังผมก็รู้จักวิธีเรียงแหวนเล็กรู้จักบล็อกแกนวาล์วมันก็เลยรู้สึกว่าถังมันได้เยอะกว่านะครับอันนี้ผมก็ ตอบไม่ได้นะว่าไหนมันเยอะกว่ากันหรือว่าใครที่มีความรู้ก็ลองคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าหลอด38ยาว50กับถัง 0.35 ปริมาตรการจุมันเท่ากันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะที่ตอบไม่ได้เนาะ อันนี้คุณรณฤทธิ์นะครับท่อประปาเหล็กหนา3 มิลขนาด1 นิ้วรับแรงดันได้เท่าไหร่ครับทำถัง PCP ถ้าเป็นพวกแป๊บประปานะครับ เท่าที่ประสบการณ์ผมนะที่ผมเคยเล่นมาผมเอาแป๊บรู้สึกจะเป็นสแตนเลสนิ้ว2นะครับ นิ้ว2เอามากลึงเกลียว เข้ากับวาล์วดับเพลิงนะตอนนั้นผมเล่นอยู่แค่ 1,500 นะครับ ผมไม่การันตีนะว่ามันจะรับได้เท่าไหร่อันนี้เอาจากประสบการณ์ที่ผมเล่นนะมันรับได้ 1,500 นะครับที่ผมเล่นนะผมอัดเกินนั้นผมก็ไม่กล้านะเสียวเพราะว่าผมไปทำเกลียวตรงทางเข้าแล้วมันเหลือบางนะเหลือ น่าจะมิลครึ่งได้นะผมก็อัดอยู่ที่ 1,500 นะครับ แต่เกินนั้นผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้เอาจากประสบการณ์ที่ผมจับมานะ หนา3 มิลเท่ากันนะแต่ของผมนิ้ว2อันนี้1 นิ้ว PCP ทำเป็นแบบสูบมือสูบเต็มที่ลูกวิ่งเท่าไหร่ครับ8 มิล PCP ทำแบบสูบมือสูบเต็มที่วิ่งเท่าไหร่ ก็คลิปนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดใคร เคยถามเนาะแล้วก็มีเพื่อนวัดมารู้สึกว่าจะวิ่งอยู่300กว่าๆนะ ตัวเลขผมไม่แน่ใจนะน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละถ้าเป็นอัดลมสูบมือบ้านๆที่เราใช้กัน แต่ถ้าทำเป็น PCP นะครับมันก็อยู่ที่เราเติมลมด้วยนะครับว่ามันจะวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่ ของช่างหวานเนี่ยผมว่าน่าจะวิ่งเกิน700เกิน700นะผมว่านะเพราะว่าช่างหวานเขาเล่นอยู่ที่ 1,500 นะครับแล้วก็อิฐบล็อกนี่สองฝั่งนี่ทะลุสบายเลย ทำไมมันถึงทะลุเพราะว่ามันเป็นลูกเหล็กนะครับมันเป็น8 มิลนะมันโดนไรลูกมันก็ไม่บี้นะครับไออิฐบล็อกมันก็อ่อนกว่าเหล็กอยู่แล้วมันก็ทะลุนะครับแต่ของช่างหวานเขาเล่นอยู่ที่ 1,500 นะ ก็น่าจะคร่าวๆผมก็ว่าน่าจะวิ่งอยู่ประมาณ800ได้ อันนี้ก็อยู่ที่เราเติมลมด้วยนะครับถ้าเราไปเล่น 3,000 ยิงตรงนี่มันก็อาจจะไปอีกเยอะนะครับมันก็ ส่วนลูก8 มิลที่เป็น PCP เนี่ยผมก็ยังไม่มีประสบการณ์ในการที่ว่าจะไปยิงผ่านเครื่องวัดนะอันนี้เดาด้วยจากประสบการณ์เอานะ อาจจะไม่ชัวร์นะครับอาจจะไม่ชัวร์อันนี้เดาเอาล้วนๆเลย น้องครับซีล O-ring PCP เราต้องใช้แบบไหน หุนหรือมิลครับแล้วแต่ยี่ห้อโอ้โหอะไรน่าใช้ อันนี้ เป็นในพวก O-ring นะครับส่วนมากอ่ะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกรดแบบไหนนะแต่ว่าถ้าเราซื้อวาล์วมาชุดหนึ่งอ่ะ เขาจะมีชุดซ่อมให้เรา ซึ่งสามารถซ่อมได้4 เที่ยวเลยนะแต่จริงๆอ่ะมันก็แทบไม่ได้ซ่อมนะครับ อย่างผมอ่ะใช้มาประมาณ2 ปีก็แทบไม่ได้เปลี่ยน O-ring เลยแต่จริงๆอ่ะ ถ้าเราซื้อชุดวาล์วชุดถังเขาจะแถมมาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราใช้ O-ring ขนาดกี่มิลอันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับอันนี้ก็ขอผ่านไปก่อนนะครับก็ไม่เคยวัดเลยส่วนมากเขาก็จะแถมมาให้นะ ส่วนวาล์วตัวที่ผมขายผมก็จะแถมไปให้นะมีชุดซ่อมมีชุดแกนมีอะไรมี O-ring 2 ปีเนี่ยไม่หมดแน่ เพราะมันไม่ได้เสียง่ายนะครับสำหรับ O-ring อันนี้เขาบอกว่าลูกเบอร์2ยิงหมูป่าตายไหมเท่าที่ผมเจอ แล้วเท่าที่เห็นนะครับตายนะครับอยู่นะครับยิงหมูป่านะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าถ้าไปยิงตัวใหญ่ๆมากมันจะตายหรือเปล่าแต่เท่าที่เจอมันก็โอ้มันก็ใหญ่อยู่แหละ มันก็โอ้โหมันก็ตัวประมาณนี้นะรุ่นๆน่ะมันก็เห็นเขายิงใช้เบอร์2ยิงนะ2ตัวเลย ก็ถามว่าตายไหมเท่าที่ผมเจอตายแต่ถ้าตัวใหญ่กว่านั้นผมไม่รู้นะ อันนี้คุณกรน้อยเขาบอกว่าลำกินคืออะไรครับต่างจากลำทองเหลืองลำเหล็กไหมขอรายละเอียดลำกินมันก็เป็นลำเหล็กนะครับมันเป็นลำของต่างประเทศนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมผิดก็ต้องขออภัยนะแต่รู้สึกว่าลำกินน่ะมันจะเป็นลำที่นำเข้ามานะครับรู้สึกจะค่อนข้างจะแพงกว่าลำเหล็กที่มีขายอยู่ในไทยนะถามว่ามันต่างจากลำทองเหลืองยังไงมันก็โอ้ราคาก็ต่างกันแทบไม่ติดเลยล่ะ เท่าที่ผมจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ประมาณ 4,500 นะ ถามว่า มันแตกต่างจากลำเหล็กของไทยไหมมันเท่าที่ผมมองนะ มันก็อาจจะเป็นส่วนของรายละเอียดของเกลียวความคงที่ของเกลียวนะนี่ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าของไทยอ่ะรู้สึกว่าราคาจะถูกกว่าเกือบครึ่งนะตัวลำกีนนี่จะแพงกว่าในลำเหล็กในไทยเกือบครึ่งเลยครึ่งนึงอ่ะ เก็บเสียงแบบรังผึ้งกับแบบกลวยแบบไหนเงียบกว่ากันโดยส่วนตัวที่ผมจับมานะครับ แบบรังผึ้งที่มันเป็นมีเนียมซึ่งมันเป็นชั้นเดียวนะซึ่งผมก็ใช้อยู่นะ มันจะเป็น ตัวชิ้นเดียวเลย แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งก็คือเป็นกลวยไม่ว่าจะเป็นกลวยอลูกลวยพลาสติกแล้วก็เรียงเอาจะใส่4กลวย5กลวยก็แล้วแต่ที่เขาทำนะถ้าถามผมว่าอันไหนเงียบกว่ากันอันนี้ผมไม่รู้ว่าของท่านอื่นเป็นยังไงจากประสบการณ์ที่ผมจับมาผมว่าแบบกลวยที่เราไปเรียงเงียบกว่านะครับกับรังผึ้งที่ผมใช้อยู่เนี่ยผมว่า ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์นะตัวนี้มันก็น่าจะลดได้ประมาณ 60% แต่ถ้าเป็นแบบกลวยมันก็ลดได้ถึง 70-80% นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมผมว่าแบบกลวยนะ ลดได้เยอะกว่า อันนี้คุณเขยอุบลนะครับเขาถามว่าทำไมไม่ทำ ลูกหัวกระสุนแบบแหลมขายครับมันน่าจะยิงได้ไกลกว่าขอความรู้หน่อยตัวนี้มันเคยมีนะครับของน่าจะเป็นของเยอรมัน ถ้าผมผิดก็ต้องขออภัยนะเพราะเท่าที่ผมรู้มันก็น่าจะเป็นของเยอรมันนะมันเป็น super point นะหัวแหลม น้ำหนักมันเบานะครับเขาก็เลยไม่นิยมกันมันจะทำมาแค่ 14.5 แกน สำหรับเบอร์2นะเบอร์1ก็มี เป็นหัวแหลมนะครับถามว่ามันแม่นไหมผมก็ว่า มันก็แม่นนะในระยะที่ไม่ไกลนะครับน้ำหนักมันเบาเนาะเขาก็เลยไม่ค่อยนิยมส่วนทุกวันนี้ลูกตอกมีไหมแบบหัวแหลมก็มีนะครับมีทั้งหัวบากหัวระเบิดมีทุกหัวเลยหัวสลักอะไรก็มีนะครับ เพราะฉะนั้น มันมีขายไหมมันมีนะครับก็ลองหาดูเนาะแต่ที่ผมไม่มีนะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็โม้มายาวแล้วก็ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิมนะครับถ้าผมว่างผมก็จะมาตอบให้ส่วนสโคปขอติดไว้ก่อนนะเดี๋ยว ยังไงผมมาทำให้ดูแน่แล้วก็จะวัดขนาดให้ด้วยมันจะได้ชัวร์ๆเลยบางคนก็ตัดยาวไปบางคนก็ตัดสั้นไปอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวเอาขนาดของผมเลยเนาะเพราะว่าผมก็ ก่อนที่จะได้ตัวนี้ที่มันลงตัวมาผมก็เสียไปหลายตัวเหมือนกันก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้แหละครับไปแล้วครับ